สตอรี่สีส้มมาแล้ว ณวัฒน์เคลื่อนไหวหลังปุ้ยโพสต์ปมเหยียดผู้หญิง ณวัฒน์ออกเคลื่อนไหวหลังมีประเด็นปุ้ยปิยากรโพสต์เฟซบุ๊กไม่อยากให้ผู้หญิงเหยียดเพศกันเอง ด้านณวัฒน์ลั่นโลกสวย ณ เวลานี้คงไม่มีดราม่าไหนแซ่บไปกว่าดราม่าเวทีนางงามอีกแล้ว เพราะไม่ว่าจะเป็นนางงามจากเวทีไหนๆ ขยับตัวนิดหน่อยก็เป็นที่จับตามองของชาวโซเชียล รวมไปถึงตัวพ่อตัวแม่อย่างเจ้าของเวที มิสแกรนด์ ไทยแลนด์อย่างณวัฒน์ อิสรไกรศีลและผู้อำนวยการกองประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อย่างปุ้ย ปิยาพรแสนโกสิกเอง แฟนคลับนางงามก็ใส่ใจทุกการกระทำของทั้งสองอยู่ไม่น้อย ปุ้ยโพสต์ไม่อยากให้ผู้หญิงเหยียดกันเองล่าสุดปุ้ยปิยากรได้ออกมาโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า สิ่งที่แย่ที่สุดคือ การที่ลูกผู้หญิงด้วยกันแขวะหรือเหยียดกันเองเฮ้อ ต่อมาก็ได้โพสต์อีกหนึ่งข้อความว่า ใครที่รักเราขออย่าได้ไปด่าว่าไปแขวะเวทีอื่นๆนะคะ ผู้หญิงทุกคนมีคุณค่าในความเป็นมนุษย์โดยเท่าเทียมกันค่ะ งดการดูถูกกันค่ะ ซึ่งได้มีแฟนคลับของเวที Miss Universe Thailand เข้าไปคอมเมนต์มากมายอาทิเห็นด้วยค่ะแม่ ตาสว่างแล้วรู้สึกเบื่อมาก แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนและทัศนคติมันสอนกันไม่ได้ นางงามเป็นสื่อชนิดหนึ่งที่สามารถหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ทัศนคติที่ดี แม่ปุ้ยสอบผ่านข้อนี้ และเป็นแบบอย่างที่ดีทำให้พวกเรารักและอยู่ข้างแม่ปุ้ยเสมอ ความรักและการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีคุณค่ากว่าการเกลียดชังเสมอ ณวัฒน์ออกเคลื่อนไหว ล่าสุดทางณวัฒน์ก็ได้ไม่นิ่งเฉยออกมาเคลื่อนไหวเช่นกัน โดยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวว่า โลกสวยขึ้นมาอีกแล้วไม่อยากให้เหยียดกัน มิสแกรนด์ขายน้ำพริกยังถูกเหยียดว่าเป็นแม่ค้า ถ้าเวทีอื่นหาคนไปร่วมงานระดับโลกอย่างนี้เหยียดไหม และได้โพสต์ร่ายยาวต่อว่าไม่อยากให้ผู้หญิงเหยียดผู้หญิงด้วยกัน แต่เชิญเน็ตไอดอลผู้หญิงมาด่าผู้เข้าประกวดที่เป็นผู้หญิงแบบรัวๆและแถมด้วยด่าแกรน ต่อหน้าผู้จัดแล้วหัวเราะกันเฮฮาทั้งครอบครัวขณะออกอากาศ อันนี้ OX โตรเหยียดเลยครับ พวกสลิ่มนกหวีด มันชอบมีหลายมาตรฐานเพื่อเข้าข้างตัวเองอย่างเดียว ซึ่งงานนี้ไม่รู้ว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไร คงต้องรอให้ทั้งสองฝ่ายออกมาเคลียร์กันอีกครั้ง